สีดำปังที่สุดสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีกระเป๋าสตางค์ใบสีดำ สีน้ำตาล สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ถ้าสีที่ปังที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พี่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำค่ะ และจะมีอีกวันหนึ่งนะคะที่ใช้กระเป๋าสตางค์สีดำและปังมากๆ นั่นก็คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสและเน้นในเรื่องของโชคลาภ พี่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำนะคะ กระเป๋าสตางค์นอกจากจะออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีพุทธคุณให้ครบเลยค่ะ เครื่องรางดึงดูดเงินสัญลักษณ์ดวงตาที่สาม ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภใหม่ๆ และมากขึ้นกว่าเดิมมาให้เรา พร้อมความเป็นมงคลของเลขมหามงคลทั้งสองด้านนี้นะคะ เป็นเลขที่เสริมการเงินที่มาจากณเมตตาและอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวเลขเสริมการเงินที่มาจากโชคลาภนะคะ หลายคนใช้ความลับของศาสตร์แห่งตัวเลขเป็นตัวช่วยวันนี้จัดให้ครบในกระเป๋าสตางค์พร้อมพุทธคุณนโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านพุทธคุณหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์หนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้านพุทธคุณของยันเศรษฐี หนุนการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมยันนำโชค หลายคนมีปัญหาค่ะติดขัด ใช้ของมงคลไม่ค่อยเห็นผลเสี่ยงโชคที่ไรไม่ได้สักทีเฉียดไปเฉียดมา บางคนมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องพื้นดวง เรามีปัญหาเรื่องฐานบุญหรือบางคนมีปัญหาเรื่องพลังงานด้านลบนะคะ วันนี้ใช้เคล็ดลับของยันนำโชคนำพาแต่ความโชคดีมาให้ ซึ่งจะมีทั้งในกระเป๋าสตางค์ใบสั้นและกระเป๋าสตางค์ใบยาว พร้อมยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า สี่สองแปดเก้า เป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากณเมตตา หกสามเก้าห้า เป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภทุกใบสามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญ มีช่องใส่บัตรด้านข้างสองข้าง และมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ กระเป๋าสตางค์สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง สายคล้องถอดเก็บได้ ใบยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใบสั้น แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท จัดส่งไปพร้อมเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน ใกล้ปีใหม่แล้ว ใครอยากจะลองใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินด้วยกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข